ที่อาคาร UBRU Fitness มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี จัดนิทรรศการโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต ครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดอุบลราชธานี จัดขึ้นโดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมด้วยนายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการประชาชนร่วมในการลงนามถวายพระพร และชมนิทรรศการ จังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจ ทรงเป็นแบบอย่างในการรักษาสุขภาพ และการออกกำลังกายแก่ประชาชนชาวไทย โดยได้จัดในธีมหัวข้อแผ่นดินไทยไร้สโตรก ซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมแบ่งเป็น 3 รูปแบบ ได้แก่กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมให้ความรู้ เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง และกิจกรรมออกกำลังกาย เดินวิ่งปั่นอัมพาต ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเป็นความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม โรงพยาบาลวารินชำราบ ศูนย์วิชาการสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกแห่ง และชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โดยจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 พฤศจิกายน 2565